คุณหมอ สวัสดีจ้า
ก่อนอื่นค่ะพี่ชาคริตค่ะเห็นล่าสุดน้ำท่วมใช่ไหมคะในสวน
ใช่ที่จันทร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ไปท่วมในตัวเมืองครับก็แต่หนักอยู่หนัก หนักในรอบ10ปี
อืม
หนักในรอบ10ปีที่ท่วมเมื่อคราวที่แล้ว
อืม
นะครับผมในตัวเมืองจันทร์แต่ว่าที่สวนของผมโชคดีคือ ไอ้สวนของเรามันเป็นสองฝั่งแล้วมันมีเกาะแรกแล้วมันจะมีคลองรอบไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นที่สูงเราปลูกทุเรียนฝั่งนี้เราปลูกทุเรียนส่วนไอ้แหลมตรงกลางเนี่ยที่คลองล้อมรอบเป็นป่ามังคุด ไอ้น้ำที่เวลามามันก็จะท่วมจากคลองฝั่งนี้มาลงฝั่งนี้แล้วก็ไปคือธรรมดาท่วมก็ประมาณครึ่งวันก็แห้งแล้ว
อืม
ครับผมก็ดีก็คือต้นมังคุดก็โตแล้วก็เป็นมังคุดโบราณแล้วก็เขาก็ทนน้ำทนอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นทุเรียนตรงนั้นก็อาจจะเจ็บได้เพราะว่า
เออ อืม
ถ้าน้ำมันขังโคลนมันก็จะเป็นเชื้อราเป็นโรคได้อะไรเงี้ยก็โชคดีแต่ว่ามันก็ครึ่งวันก็ไปถ้าฝนตกต่อเนื่องโอเคมันก็น้ำมันก็จะอยู่ประมาณนั้นไม่ได้แบบว่าสูงเกินไปมากกว่าก็ถ้าสูงก็ประมาณขนาดนี้ เกือบเข่าแต่ว่าแป๊บเดียวก็ลงแล้วก็ไปตามทางน้ำเพราะน้ำเราไม่ได้ขังมันไปตามบ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่มากับน้ำคืองู
อ๋อ
ล่าสุดงูเหลือมเข้ากรงไก่กิน
หมดไหมคะ
ซัดไก่ไปหมด3ตัวเลยครับผมไก่ไข่ผมนะ
เออจริงๆแสดงว่าเรื่องน้ำท่วมมันไม่ได้กระทบอะไรมากกระทบตรงสัตว์มากกว่า
ใช่ก็คือแจ็คพอตครับผมก็คือมาก็คือนอนขดอยู่ในเขาคงหนีน้ำด้วยแหละแล้วเพิ่นในกรงมันมีไก่อยู่เนาะเขาก็เลย จัดไป
เออจริง
น่าจะอยู่มาสักสัปดาห์หนึ่งแล้วครับท่าทางเพราะเราไม่ได้ลงไปใช่
เออจริง หลังจากนี้ต้องแบบมีการสร้างหรืออะไรมาตรการให้มันแบบว่าเออป้องกันเผื่อจะเกิดขึ้นอีก็
ก จริงๆแล้วคือการที่ไปอยู่ในสวนมันดีอย่างเนาะพอเราเข้าไปอยู่ในสวนมันก็เป็นสวนของเราอะไรเงี้ย สิ่งเดียวที่เราต้องคอยดูแลก็คือครอบครัวเรา แล้วก็ญาติพี่น้องที่เข้ามาส่วนใหญ่คือทุกคนก็จะระวังตัวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็รับวัคซีนกันหมดแล้วนะครับผมในจุดหนึ่งก็จะเหลือในเรื่องของคนงาน เราก็ต้องมีแบบว่าคุมพื้นที่คุมบริเวณไม่ให้แบบว่า ออกไปไหนหรืออะไรเงี้ยผมก็ต้องอธิบายเขาฟังว่ามันอันตรายจริงๆอะไรแบบนี้ครับผมก็ต้องให้เขาเข้าใจซึ่งตอนนี้คือผมเชื่อว่าด้วยตัวเลขที่ผ่านมาที่มันจะมี2สัปดาห์ที่แล้วที่จะมียอดไฮอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นทุกคนก็น่าจะระวังตัวเองกันมากขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากเป็นหรอกแต่ว่าบางครั้งด้วยงานด้วยอะไรเนาะมันหลายอย่างที่ทุกคนก็ต้องทำงาน แล้วมันก็อาจจะเกิดการคลัสเตอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยสาธารณสุขที่จันทร์เองก็สุดยอดอันนี้คือทุกอย่างพอจบปุ๊บเขาบุกถึงที่เลยอสมเข้าไปปั๊บก็ไปรักษาเลยเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขขึ้นจริงๆแต่ว่าก็จะเข้าไปอยู่ในที่รักษากันหมดแล้วอะไรอยู่โรงพยาบาลกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่คิดอย่างเรื่องน้ำท่วมเราต้องเหมือนขุดคลองเพิ่มหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ด้วยปัจจุบันก็ค่อนข้างเราดูน้ำมาที่มันผ่านมาก็ ค่อนข้างจะโอเคนะเราเอาอยู่เพราะว่าทุกปีจะช่วงนี้แหละจะช่วงเนี้ยปลายกันยาตุลา ครั้งสองครั้งแต่ปีนี้ตกหนักจริง
อืม
คือเขื่อนเองก็เอาไม่ไหวแล้วคือแล้วด้วยเขื่อนเองทุก7วัน8วันเขาต้องปล่อยน้ำลงมาอยู่แล้วคราวนี้มันก็รวมกัน
อืม
เขารวมกันแต่ว่าโชคดีที่คลองแป๊บเดียวก็ผ่านอะไรเงี้ยซึ่งอย่าง ปัญหาตรงนี้สวนของผมนะถ้าสวนผมจากจุดตรงนั้นที่เกิดเรารับได้
อืม
แต่ว่าสวนคนอื่นเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีสวนข้างเคียงที่เขาเป็นทุเรียนอยู่ในระดับเดียวกัน
อืมอืม
น้ำพอเอ่อมาก็ไปคือวิธีการทำถ้าจะทำมันก็ต้องลอกคลองให้ลึกขึ้นแต่
อืม
ก็เสียตังค์อีกเนาะ <laughs> ต้องหาแนวร่วมก่อน
แต่จำนวน
เออ
ก็เคยก็คิดเหมือนกันใช่
ที่ถูกน้ำท่วมค่ะจากกี่ไร่ของเราคะ
โอ้ตรงนั้นที่ท่วมจริงๆไม่ถึงไร่เลยครับเพราะมันเป็นช่วงผ่านเองประมาณ200วา200วา200วาไม่ถึงไร่ครับเพราะมันเป็นแบบน้ำผ่านจาก เหมือนข้ามเกาะมาแล้วก็ไปลงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ช่วงนั้นเองเพราะมันจะเป็นเนินลงอย่างนี้แล้วมันจะเป็นแอ่งอยู่แล้วมันจะขึ้นไปก็ผ่านช่วงนี้พอดีไอ้กรงไก่ก็อยู่ตรงแอ่งนี่แหละ ครับผม
พื้นที่โดยรวมเท่าไหร่คะจริงๆแล้ว
ตรงนั้นที่ใช้สอยไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก40กว่าไร่นะครับที่ทำใช่ ฮะ ไม่มีอะไรเสียหายเลยครับแค่ไก่ถูกกินนะอย่างที่บอก
อืม
ครับ
จริง
เหมือนตอนนี้เป็นแบบว่า ชีวิตเป็นเกษตรกร
คือมันก็แบ่ง part เนาะมันก็เลยเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาความตั้งใจว่าในบั้นปลายเราจะไปอยู่ที่จันทบุรีเพราะเรามีที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วพอเรามามีครอบครัวแล้วเป็นคนจันทร์อีกแล้วที่ห่างกันนิดเดียวมันก็เลยเหมือนกับ
ๆอืม
เฮ้ยเราก็ไม่ต้องรอถึงบั้นปลายชีวิตมาแล้วก็เอาบั้นปลายมาทำตั้งแต่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขอบคุณ ในทางครอบครัวของภรรยาที่ให้ความรู้อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงโควิดแล้วก็เปลี่ยนช่วงวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ2 ปีที่ผ่านมามันก็ทำให้เราได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ไปพัฒนาเพิ่มตอนนี้ก็กำลังทำอีกแปลงหนึ่งก็ขึ้นใหม่อีกแปลงหนึ่งแล้วก็ขยายเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่า มันก็เป็น ความพอเพียงอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจที่มัน sustain ที่มันก็หาเลี้ยงครอบครัวแล้วมันก็มั่นคงได้
อืมจริงๆพอทำการเกษตรมันสนุกไหมเพราะหลายๆคนเขาจะทำแล้วจะติดใจ
สนุกสนุกสนุกแล้วสนุกแล้วถ้าเกิดทำได้ดีด้วยมันไปได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ มันปัจจัยสี่อ่ะคนยังไงก็ต้องกินเนาะผมคิดว่าคนเราแล้วก็ในขณะเดียวกันเอง มันก็สอนตัวเราเองด้วยกับการที่ช่วงที่แบบ ไปอยู่ตรงนั้นในขณะที่เราทำสวนซึ่ง พอผ่านฤดูทุเรียนมามันก็หารายได้ให้กับเราแต่ตัวเราเองในขณะที่บ้านเมืองเราออกไปไหนไม่ได้เรามีผักพืชสวนครัวที่ แทบไม่ต้องเสียตังค์ถ้าเราไม่ได้แบบไปซื้อพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหารเนาะเราก็ต้องเสียแค่แบบว่าซื้อหมูซื้อไก่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างเราเห็นความ simple ว่าถ้าเกิดโลกมันจะแตกขึ้นมาจริงเฮ้ยในช่วงสุดท้ายเราอยู่ได้โดยที่แบบเราไม่ต้องไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความ part ของเราที่เป็นคนเมือง มันก็มีอยู่แล้วที่เราก็ต้องทำงานซึ่งนี่มันก็คืองานหลักของเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ค่อยๆบิวไว้เพื่อวันหนึ่งน้องโพจะเป็น นะเป็นไอ้บ้านนอก
เจ้าของสวน
เป็นแบบว่าใช่เป็นชาวสวนไปเลยอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกว่าบ้านปลายจะไปอยู่ที่จันทร์นะคะ
พี่คิดอย่างด้วย
คือ
ตอนอายุเท่าไหร่คะ
อ๋อตอนนั้นเหรอฮะตอนนั้นที่พบผมมันมีที่อยู่ตั้งแต่ผม20ต้นๆอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าโอ้ต้อง60อัพเนาะ เหมือนพ่อเหมือนพ่อหนิงอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะเราก็ยังทำงานตอนนั้นก็เป็นมนุษย์เมืองแบบ100%อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่พอจังหวะมันชีวิตมัน มีโอกาสที่เราจะได้ไปแล้วพอเรามองเห็นตรงนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า เออ ทำไมเราต้องรอไปให้ถึงบั้นปลายเพราะบั้นปลายเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันอาจจะบั้นปลายท้ายอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราก็แบบใช้มันเลยดีกว่าตอนนี้ทำให้มันแล้วมันก็สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้ด้วยเลย
อย่างด้วยเราเองเป็นคนแบบหัวธุรกิจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมีจะทำอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรเกี่ยวกับการเกษตรไหมคะเอามาพัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วสวนที่เราทำอยู่มันเป็นสวนไม้ผลเนาะมันก็เป็นทุเรียนมังคุดต่างๆแล้วก็ work กับจากตรงนั้นเรายังไม่ได้คิดไปถึงว่าจะทำเป็นแบบโหสวนผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของเรามันค่อนข้างชัดเจน ในรูปแบบของสวนอยู่แล้วแต่ว่าเราก็หาการตลาดในเรื่องของตรงนี้นอกจากทำส่ง ทำส่งนอกแล้วมันก็ยังมีแบรนด์เขยจันทร์ที่เรามาแล้วก็คือคัดของดีมาให้กับ ให้ลูกค้าของเราได้กินในแบบราคาที่จับต้องได้ในแบบที่เรากินจริงๆอะไรเงี้ยก็ให้โน้ตฮาวให้ educate เขาว่าจริงๆมังคุดเนี่ยมันต้องกินแบบกากลายนะมันถึงจะเป็นอย่างนี้คือเวลาที่แบบคนที่แบบทำกินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยกินยังไงอะไรแบบเนี้ยครับมันก็สนุกดีมันก็ได้ interact กับลูกค้าจนเป็นเพื่อนกันไปหมดแล้ว
พี่อาทิตย์ขอถามนิดนึงค่ะ
ครับ
อย่างเราไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่นู่นแล้ว แล้วก็มีการสวีทหวาน จะมีแผนมีน้องเพิ่มอีกสักคนไหมคะ
พยายามอยู่นี่บอกตรงเลยพยายามอยู่พยายามอยู่พยายามพยายามอยู่ช่วง
เออ
ตั้งแต่แบบครึ่งปีหลังมานี่ก็ลุ้นลุ้นมาเรื่อยๆครับก็คอยบำรุงเพิ่มกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ตั้งใจว่าจะเป็นลูกสาวเลยไหมคะ
คือก็อยากถ้าเลือกได้ก็อยากให้เป็นแต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้เป็นธรรมชาติที่สุดจนใช่จนมันสุดๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คุยกันว่าถ้าเกิดปีหน้าต้นปีถ้าเกิดแบบว่า ถ้าไม่มาสมมติก็อาจจะค่อยมาคิดกันใหม่ว่าอาจจะมีโพคนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ด้วยวัยด้วยอะไรด้วยที่มันก็ไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยคือใช่ไหมเพราะสุดท้ายแล้วเราเองก็ มันก็อยากให้ลูกโตทันเราเหมือนกันที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกันได้สนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่าง
ล่าสุดก็เหมือนพาครอบครัวไปเที่ยวมาเลย
ใช่ใช่เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเพราะสัปดาห์นี้เริ่มเปิดเทอมแล้วไงสัปดาห์ที่แล้วก็เลยแบบว่ามีเวลาอยู่3 วันก็แทนที่จะกลับสวนก็เลยเลือกเปลี่ยนบ้างเถอะแบบว่าพาไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างรูปล่าสุดเขาบอกพี่แอนมีน้ำมีนวลเนาะดูเหมือนแบบว่าเออพร้อมแล้วอะไรอย่างงี้
หวังว่าครับ
<laughs>
น้องโบเขาอยากมีน้องไหมคะ
<laughs> อยากครับอยากก็นี่ภาษาลูกคนเดียวเนาะ บางทีแบบเราเห็นแล้วก็ฟังเสียงลูกแบบเวลาเราทำงานกันอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยทำอะไรกันอยู่ก็แต่ดีมามีมาเล่นกับโพหน่อยโพไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็ใจหล่นเราก็แบบว่าอยากให้เขามีอะไรอย่างเงี้ยแต่
เขาบอกไหมคะอยากได้น้องสาวห น้องชาย
อยากได้น้องสาวเขาบอกอยากได้น้องผู้หญิงใช่ใช่ ครับ
แฟนๆเห็นภาพในอินสตาแกรมครอบครัวแล้วก็เขาก็ชื่นชมว่าแบบเหมือนดีใจกับเราที่ดูเราครอบครัวเรามีความสุข
โบก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อวยพรให้นะครับแล้วก็ที่คอยติดตามด้วยครับ
feedback คือแบบเหมือนภาพครอบครัวมีแต่คนชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราได้ชม
มัน